ไปเลย
เออลูกเจ้าจะเป็น
เออเอาไปล่างบัดเอาใส่หันล่างลูกจะมาจับผ่าใส่เอามือจมเอาแม่ที่ล่ะ
เนี่ยจากเดี๋ยว
หอบเอากระดูกกันนะหอบเอาเอาเทลง
ย่า โอ้อาจจะเป็น
ลงลง
น้ำมาท่า
ทำเอาหอบเอาตัว
หมดเลย
เทแม่เอา
เทลงเลยเออ
นี่แหละตั้งแต่มันก็หลายคนบางคนเราก็บอกหอบบางคนก็บอกหัวเทมาละ โอ้ลูกศิษย์จากที่ฟังผู้ใดนะ ลูกศิษย์ทำใจยากเลยเว้ย
เอาเจ้าเท่าเอาบัดนี้หอบเอาล่างเอาหน่อยแม่น่ะไปจะอุ้มเอาอุ้มเอา
ไปเอ้ยลูกต่อน้ำมาท่า
มาน่ะนะผู้ลูกมาหอบเอาอุ้มเอาล่าง
ได้ละมาเร็วๆมาหอบกระดูกแม่ เป้าไอ้เจ้าหอบน้ำ
ว่าเอาไปออก ขาดูแขนดูแขนดูว่าเอาเลยว่าเอา
อย่าไปเครียดให้ไอ้เจ้าเฮ็ดนั่นน่ะ
พวกเราเอาอยู่ว่ากระเป๋าอ่ะ เราอย่างนี้อันนี้มากหลาย
อ่ามองกัน
เอาไปอีกแน่
โกดเจ็บเจ็บโกดไปเนี่ย เจ็บโกดเรียกเขาไป
เออนี่กินแล้วเจ็บ
เออเออแตกก็ยัง
เอาอันนี้เรียกเก็บเอา
เจ็บโกดไปน้ำหอม
เอาว่าเอาดูหัวแยกไปว่าได้แยกได้เด้อ
หัวแขนซ้ายแขนขวาขาเอา
ขาแขน
เอาเอา
เอา
ขา
ว่าเอาไปใส่เกียร์กีดยางที่ยังขีด
ปลาพูดน้ำมันหัวอันนี้แขนซ้ายแขนขวาขาซ้ายขาขวา
มาหอดมาหอดน้ำตึ๊บเลยล่ะเกี่ยว
เจ้าคนเจ็บคนเบาไหม เจ้าคนเจ็บคนเบา
คอยร่ำคอยรวยเด้ออีแม่เด้อ
มันจะไปฮะ
อยู่
ไอ้คนถือเลขรางวัลที่หนึ่ง เป้าไปเปียง เฮ็ดหยังก็ให้ร่ำร่ำรวย
บัดนี้เราตายที่เราก็ขึ้น บางหันเราขึ้นไปเราขึ้นไปศูนย์แล้วก็ได้นี่
โอ้ยไม่ได้เลย
คือ
เพราะว่าจะบอกมือ
อาจารย์นตีนตีประกันหกหลวงตาประกันศูนย์ ที่หลัง ไอ้ที่ขังเลย อาศัยมีเก่าไปก่อนได้กองสลาก เพราะแต่เราไปเขาขนไก่ตายมา เต็ม ไปใส่ ไก่เขาก็เป็นนกกันล่ะ ว่าไก่เป็นไก่เขาเป็นนก ไก่ตายของมันหนึ่งศูนย์ แต่ว่าอย่าบอกจานสันฟังมันไม่หนีเพียกเพียกเพียกเยอะๆเป็นอย่าง ไม่ถือกัน เอาของมาเด้อคันแล้วค่ะเบิ้งที่ได้ ตัวคนใหญ่เฒ่าแล้วไป ผูกผ้าผูกอะไรเรียบร้อยจะก่อนได้เอาไปตั้ง